นครพนม ซึ่งในขณะนี้
เนื่องในมหามงคลสมัย วันที่ระลึก พระบาทสมเด็จพระเจษฎาราชเจ้า ข้าพุทธเจ้านาย ประกาศเฉลิมพระเกียรติคุณ และแสดงความ อัยการแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ทรงเหล่ากาชาดจังหวัด องค์กร ในจังหวัดนคร ต่อพระมหากษัตริย์พระกฤษฎาภินิหารพ้น เป็นสุขณโอกาสต้นรัชกาลที่หนึ่ง ให้งดงามวิจิตรล้นสุดที่จะพรรณนาได้ราชสมบัตินั้น ทั้งในยุโรปและอเมริกา ได้ทรงผลพและ ทั้งวิชาวรรณคดีตำรับยา ด้วยความเรียบร้อยและมีประสิทธิภาพ การปฏิบัติกิจการทั้งปวง ดังนั้น ผู้ได้รับรางวัลวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีสุขภาพกาย
มอบเกียรติบัตรและเข็มเชิดชูเกียรติให้แก่ข้าราชการพลเรือนดีเด่น
นี้ ก็เป็นตำแหน่งหนึ่งที่มีความ
เข็มเชิดชูเกียรติเพื่อนำมาจัดพิธีมอบให้แก่ข้าราชการพลเรือนดีเด่นปะ สามนางนัดดาพรศรีประดิษฐ์พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ สี่นายณัฐวุฒิไวยกิจอเนกเจ้าพนักงานปกครองชำนาญการที่ทำการปกครองอำเภอศรีสงคราม สอง
จังหวัดนครพนมนั้น อาจไม่เหมือนจังหวัดอื่น นะครับหรือต้องมีมา นำเสนอผลงานซึ่งท่านทำนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตอน ผมคิดว่าขั้นตอนที่มีขั้นตอนกระบวนการพิจารณาหลายระดับมากมาย
นะคะขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัด